สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะมากัด
ว่าไงไอ้เป้
กัดหลังกัดหลังมือว่านนี่ปีนได้ปีนได้
พ่อเองตื่นยังไอ้แปร ได้แล้วมันนั่นนี่เด้
เฝ้าอะไรอ่ะ
ต่อหลายปีหน้าข่อยชุบปุ๊บเลยเด้
เก็บอันนี้ออกมา
ปกติก็สิชุบปุ๊บแต่มันมีอันน่ะ
ไอ้มันปิวแว่งแว่งดีๆแล้วมัดไปทั้งหน้าก็ได้ เราจะไปหาซื้อเข็มกัดอยู่
อะไรคะ
นะนางรำทั้งหลาย
นางรำเตรียมพร้อมสวัสดีค่ะค่ะ
นางรำทั้งหลายมาแต่งตัวให้นางรำนะคะมันต้องมีคนช่วยนะคะถ้าไม่มีคนช่วยไม่ได้เลยนะคะทีนี้
ไม่ได้เลย
ตาหลัง
ไม่มีตาหลังไม่แขนก็ไม่ถึงไหลติดหมด
จะได้อันนั้น
เอื้อมซื้อเอื้อมไม่ถึง นะให้ปิวแว่งแว่งสิละงาม
มาจุกเสียก่อนมาจุกเสียก่อน
ให้ทั้งหน้าหลายก็ทั้งหลังมัดยุ
แต่งตัวให้เพิ่นแน่เพิ่น
นะ เปล่าแฮะ
ต้องผมบนกับไปใดผมมาโอ้ได้งามขึ้นเดียว
บ่มีหอดหนี
มีชาวป่านออกมานี่จะไปใส่
งามขึ้นเดียว
โอ้ยบ่มีคือกันอยู่นี่ก็ได้
มีชมพู่นะของข่อย
นะหนังยางมาเจ๊
จะบ่เห็นเลย
บ่เอาบ่หวี
โอ้ยมืออาชีพ
เมื่ออาทิตย์จังไห้
บ่มีอันสีชมพูก็ได้หวีเขาก็กระจกกระจักไปใส่
โจกกระจักไปใส่แล้ว
เนี่ยมัดไป
ติดไปกับอันสาปานพุกไปกระจกใหญ่โดน
เนี่ยมัดไปดิ เนี่ยมัด เอานี่มัดเลยบ่
เรื่องข้าวเดียว
เอานี่มัดเอานี่ซุปเลยบ่ ง่ายมากมากแต่งตัวไปลำ2 นาที แต่งตัวอะไรเร็วขนาดนั้น มัดจุดรอบนึงก็จะ แต่งตัวให้นางรำไปลำนะคะ2 นาทีก็เสร็จ
ก็เยอะ
เสร็จไวมากเลย
มีแต่ต่างหูที่บ่แกะบ่กล้าแกะออก เพราะว่ามันสิบ่นั่น
อะไรบ่ได้ท่านโม
แป้งแต่งตัว แป้งนี่ผัดมาจากบ้านแล้ว
ข่อยก็คือกันนั่นล่ะข่อย
ผัดตั้งแต่ตื่นแล้วแป้ง
แค่ก็เธอตื่น
เผื่อไว้เลย
แค่ปะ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 เอา
ค่ะอันใดอีกบ่ดิหมดแล้วบ่
หน้านี้เป็นไง
หนาบ่ค่าแป้งอีกไหมกับค่าลิปจ้ะ
งามอยู่น่ะ
ค่าแป้งกับค่าลิปแม่บุญถินเป็นไดหนามาซองแน่
ข่อยเฮ็ดที่ได้ข่อยเฮ็ดซ้ำนี้พอแล้ว
โอเคงามอยู่ ตุ้มหูเลิศมาก
ข่อยบ่เอาหลายดอกข่อยนะ
ตุ้มหูต่างหูนั่นเองนะคะ
ยาเล่ลำโพง
พ่อของเด้ฮะ อะไรไป
ครับ
เอาไปเดี๋ยวข่อยเอาไป
ค่ะค่ะลุง
ใส่ตัวอะไรบ้าง
คุณลุงกี่โมงคะ โหลดมาแล้ว
อะไร
ปูนกำลังโหลด
เทปูนค่ะ
ของใคร
นี่ลุงก็
อ๋อไอ้ที่อยู่โน่นเหรอ
เก็บ เก็บข้าวของนะคะ
อืม
เก็บข้าวของที่หล่นตกหล่น ทักทายวาเลนไทน์ย้อนหลังก็ได้ สวัสดีวันวาเลนไทน์ย้อนหลังค่ะลุง ทักทายย้อนหลังนะคะ เสียงดังนะคะไม่ได้ยินไป รับชมบรรยากาศข้างหน้านางรำพร้อมแล้ว โอ้โหแต่งตัวไม่ถึง2 นาทีนะคะ เสร็จ
ถ่ายคู่กับลุงก่อน
โอ้ FC มาแต่เช้านะคะรถทัวร์นั่นเอง คณะทัวร์ที่มาเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลุง <laughs> แล้วเป็นกลางคืนด้วยเนาะค่ะเมื่อคืนค่ะ
ใช่เมื่อคืน
แอดนาทีมีคณะรถทัวร์นะ
สวัสดีค่ะ
มา <laughs> ขอหน่อยขอเก็บภาพด้วย เข้าไปข้ามไปเลยค่ะ
ไปถ่ายคู่กับลุง
มาดูนาถ่ายให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอากล้องมาให้หน่อย
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายไหมคะ
ไปอะพี่ถ่ายยัง
ถ่ายให้
ค่ะ
ขึ้นค่ะ ถ่ายได้ลายนอนเหรอคะ
แนวตั้งแนวนอนได้หมด
แนวตั้ง
อ้าวพี่หญิง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวสามคน
พี่หญิง
เดี๋ยวเพิ่งออกเดี๋ยวเพิ่ง เน้อง
เอ้ย
ถ่ายรูป
ไปไป
ไม่เคยมีรูปคู่กันมาวันทิพย์ยังไม่มี
ค่ะ ควันหลงควันหลง ควันหลงเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ สวยมากเลยค่ะ มีรูปหัวใจอยู่ด้านหลังด้านหลัง เอ้า
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะได้นิกกี้
ได้นิกกี้ด้วย ได้นี่เดี๋ยวขอสองคนกับลุงพล
ได้ค่ะ ไปส่งให้กันเนาะ
ได้ค่ะในกลุ่มทัวร์ ไอ้นี่นิกกี้อ่ะ
โอเคสายเข้าค่ะ
ใช่ เขาจะแต่งกล่องขอบคุณมากลุงพล
ขอบคุณค่ะลุง พี่วาเลนไทน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้
ไว้ส่งให้กันนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ไปไหว้องค์ปู่
พี่นิกปอกคอหายเหรอพี่นิก <laughs> พี่นิกปอกคอหาย
บอกคอหาย
เราไปไหว้องค์
ลุงรับแขกนะคะ
ปู่
คุณหนึ่งสวัสดีค่ะมอร์นิ่ง
ไป
คุณแม่อ๋อยนะคะแม่อ๋อยเนาะแม่ป้าอ้อยหรือป้าแม่อ๋อยเนาะ
อ่อยอ่อย
แม่อ๋อยขอบคุณสวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ ย้อนหลัง
ค่ะ
<laughs> เมื่อวานไม่ได้ทัก <laughs> ทักทายย้อนหลังก็ได้นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศ หลังวันวาเลนไทน์นะคะ คณะทัวร์ไปนอนที่อำเภอบ้านม่วงนะคะ แล้วกลับมาเนาะ แม่อ๋อยแม่อ๋อยไม่ family ตอนแรกนึกว่าเป็นแม่อ๋อย family นะคะแม่อ๋อยก็มาถอนหญ้าที่เกิดขึ้นสูงๆให้นะคะโอ้โหพี่นิกกับนมเปรี้ยว พี่นิกกับนมเปรี้ยวเล่นกันมันเลยนะคะ เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศคณะทัวร์ค่ะ มาแล้วนะคะ ตื่นแล้วมาแล้ว อยู่ทางด้านนี้นะคะ เมื่อวานมาตอนเย็น นี่เนาะอันนี้ก็มาแล้วค่ะ มีนางรำด้วยนะคะ นางรำ2ชุดนะคะจำปาดงกับ นาลุงนะคะ โอ้นางรำพร้อมแล้วนะคะ นางรำจำปาดงกับนางรำไหนเนาะ มีโคกหนองนาแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมนะคะสองทีม ห้วยน้ำเที่ยงบ่น้อค่ะ สวยๆนะคะนางรำงามๆสวยๆ ชุดเยอะแยะเลยเนาะแม่เนาะ สุดเพิ่นหลายค่ะเพิ่นใส่บ่ซ้ำเลยสุด <laughs> สวัสดีค่ะ ชุดงามอีกแล้ว ค่ะอีกทีมหนึ่ง ขอพรกับองค์ปู่ปริจิตรนคราชนะคะปู่ยศสุวรรณนาคา ด้านนี้ก็จะลำนะคะ ทางโคกหนองนาก็กำลังเตรียมลำเตรียมไหว้นะคะ ส่วนทางนี้ทางมีคณะทัวร์ มาชมองค์ปู่ยามเช้าค่ะ
นั่นถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ฝากไปวางให้ทีป้าที่ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นางรำเตรียมลำ ไหว้เสร็จแล้วก็ไปรวมกลุ่มนะคะโอ้กลุ่มใหญ่เลยนะคะ โอ้ห้วยน้ำ ห้วยสฤษีกับจำปาดงนะคะ เห็นน้องนิดสฤษีแล้ว วันนี้ก็พี่น้องคณะทัวร์ ไหว้องค์ปู่ปริจิตรนคราช ป้าวันสวัสดีค่ะป้าวัน <laughs> นอนหลับดีไหมคะ
ไม่ได้หลับ หลับสบาย
ค่ะก็ค่ะตามแล้วแต่เจ้าภาพจะกำหนดมาค่ะ
เมื่อวานนี้แม่ไหว้บายศรีแล้ว
ค่ะ
มาไหว้พอลงจากรถก็ไหว้ไปบูชา
ได้บูชาอ๋อบายศรี
จ้ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะขอพรได้นะคะไหว้ขอขมาแล้วก็ขอพร
ขอพรเรื่องเก็บไข้โรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียวเพราะเราอายุเยอะแล้วเนาะ
สุขภาพ ค่ะ
เราก็ห่วงแค่นั้นนะเงินทรัพย์สินเงินทองของนอกกาย
ค่ะ <laughs> เรื่องสุขภาพเนาะ
คือคิดว่าพอแล้ว
ค่ะ ถ้าเป็นคนทำงานก็ขอพรเรื่องการงาน
จ้ะเดี๋ยวจะไปเวียนเขาบอกว่าเวียนกันแต่เมื่อวานไปเวียนแค่รอบเดียว
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ก็เลยจะไปเวียนใหม่
ใช่ใช่เมื่อวานเลย เอาใหม่เนาะเพราะว่า
เดินอ้อมใช่ไหม
ตรงบันไดนู่นก็ได้ค่ะ ข้างบนนู่นก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ เชิญพี่น้อง FC พอตอพี่น้องใกล้เคียงนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะคะได้ มีใบสีนะคะ จากทางร้านป้าแตนเนาะ ใบสีอันละ100 บาทนะคู่ละ200 บาท ไหว้ขอขมาองค์ปู่ปริจิตรนาคราชและขอพรกับองค์ปู่ปริจิตรนาคราชค่ะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทมนโอมโฮมซับค่ะ ติดต่อทางทีพี Official นะคะ